นี่จะมาจุ่มนะจ๊ะลูบี้ จะได้ตัวไหน เอาตัวไหนดีอ่ะอุ้ยเพื่อนเอาไหนดีอ่ะ จุ่มแล้วนะ อ่ะแกะเลยนะ แกะเลย พี่ถือให้หน่อยดิ หนูจะแกะเลย แกะเลยว่าได้ตัวอะไร อยากได้สีชมพูตัวนี้ จะลุ้น ขอให้ได้สีชมพูอุ้ย มันไม่ได้อ่ะ แกะไม่สวยเลยอ่ะ นี่ อุ้ย ไม่เห็นกล่อง เอ้ยไม่เห็น ไม่ให้เห็นการ์ด ฉีกเลยนะ อุ้ยมันมีหูอ่ะ เอาไม่ใช่หูค่ะ ว้ายน่ารัก โอ้ยไม่ใช่ มันคือตัวสีขาว ตัวนี้ จบ